น้องเอลิเซียว่ายน้ำเล่นครั้งแรก โน้ตและแพทอวดความน่ารักลูกสาว ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆสำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวตัวน้อยของแพทริเซียกู๊ดกับสามีโน้ตวิเศษ ที่มาสร้างความสุขและรอยยิ้มให้พ่อแม่ และพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นทุกวัน โดยล่าสุดแพทริเซียได้โพสต์คลิปอบอุ่นพ่อแม่ลูกพาลูกสาวไปว่ายน้ำเล่นครั้งแรก น้องเอลิเซียว่ายน้ำครั้งแรกในสระว่ายน้ำ น้องเอลิเซียเล่นน้ำกับพ่อแม่ครั้งแรกน่าเอ็นดูมากๆ มีแอบชิมน้ำด้วยทำเอาพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่เลยว่าแฝดป๊าป๊าน่ารักไม่ไหว มีเด็กแอบชิมน้ำค่ะแม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ